ไหนเล่าให้ฟังหน่อย ไหนเล่าที่เมื่อกี้เล่าแบบเมื่อกี้
เธอเธอไม่จำเหตุการณ์ที่เราการผีเสื้อ
จะกินก็ไปกินรีบกินนมไป
เออเอาอ่ะเอาเล่าเล่าให้ฟังดิเล่าให้ฟังดิ
ออกไปนั่งอ่านไปนั่งอ่านดีๆไป อืมออกมาอย่าเอาบัตรทำนะ
ไหนเมื่อกี้อินเตอร์เล่า
ป้าฉันฉันว่านิทานจะเจ๋งกว่านี่นา
เหมือน ไหนเล่าหน่อยอยากฟังเมื่อกี้เล่าอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
เล่าให้เจ้า
ไหน
อยู่อยู่
มด ที่ไม่ฝาเนื้อถ้าเธอมาหัวเทศเป็นผี
มานะอย่านะไม่รื้อเล่นเล็กออกมานะ
เธอหนีออกไปจงเจ้าเจ้าเป็นผีที่ผีทำร้ายที่จับเขาให้ดีที่สุด
ลา ลาลา
เราจะกินให้หมดเพื่อเราเป็นอานักหาง
เป็น
เพื่อเราเป็นงานวัดค่ะ
โอ้
นี่มันจะมี
โอ้โห
ผีหลอกและสัตว์
โอ้โห
ไม่ใจเกินการเขา
โอ้โห
ถ้าเราไม่ใช่กินเราก็ไปจากที่นี่
เออ
เราต้องไปจากคุณบ้างไฟ
เออ เออ
ถ้าเธอตีผี ผีมันจะทำร้ายเธอ
เออ
ถ้าเธอ
เออ
เธอโดนเที่ยวยักษ์แม่มดกัด
เออทั้งยักษ์ทั้งแม่มดเลยมาด้วยกันเลย
นี่คืออะไรอะ
หลายตัวแล้ว
เอาปานก็เล่าสิ
เจี๊ยบ
บอกให้กินนม เอานมออกมา
ลูกเจี๊ยบบอกว่า
อ่าปานจะเล่าเล่าเป็นไหมปานเล่าเป็นเหมือนอินเตอร์ไหมเล่าสิ
หนูหนูไม่เป็น
ด้วยปลานะ
แม่มดบอกว่า อยากกินอาหาร
เออ แม่มดบอกว่าอยากกินทหาร ทหารทหารหรืออาหาร
หนู
แมงสาบหรือมดอะไรที่ไม่ถูกต้อง
แมงแมงสาบหรือมด แล้วมันแมงสาบหรือมดอ่ะ
ครูครับ
แมงแมงสาบหรือป้าหมึก
ปลาหมึก
ช้าง
แมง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 พึ่งหรือหรือพึ่งอาจจะต่อยได้นะ
นก ว่า
เออเพิ่งอาจจะต่อยเจ็บไหมเพิ่งต่อยเจ็บไหมคะ
เก็บได้บวมได้เลย
อืมใช่ต้องระวัง
เพราะเพราะเพราะว่าตุ่มพึ่งพึ่งมันจะมีตูดแหลม
ต้นไม้บอกว่า
เออเพิ่งมันมีตูดแหลม
ครูเขาบอกว่าครับ เขาปลูกต้นไม้เหมือนเราแหละ
ๆไหนอ๋อเขาปลูกต้นไม้เหมือนเมื่อวานที่เราดูใช่ไหมปลูกแล้วก็มีอะไรอยู่ในบนต้นไม้
อืมมีเห็ดมากมีต้นไม้
เออ โอ้มีเห็ดอยู่ใต้ต้นไม้ มีนกอยู่บนต้นไม้เปล่า
ๆ
มี
ตา
ลงรถอยู่ตรงนี้
อ่าถือดีๆลูกถือดีๆ มันจะขาด มันจะขาดถือดีๆ
โอ้ยมันขาดหมดแล้ว.